ถ้าเงินบาทนี่เรามีผลต่อราคาทองนะครับถ้าเงินบาทครึ่งลง10เงินบาทกับ US ดอลลาร์ครึ่งลง10สตางค์ จะมีผลต่อราคาทอง100บาทนะครับ อย่างวันนี้นะครับที่ เงินบาทละอ่อนค่าประมาณ40ตังค์นะครับ ทำให้ราคาทองนี่พิการ400บาทนะครับเพราะว่า เงินบาทต่อราคาทองก็มีผล ต่อราคาทองเหมือนกันนะครับ
เตือนนักลงทุน
10 สตางค์ต่อ100บาทนะครับ
เตือนนักลงทุนที่จะลงทุนในสินทรัพย์ทองคำช่วงนี้หน่อย
ถ้าเงินเย็นๆก็ ยอดลงมาก็เก็บบ้างก็คิดว่าคงไม่เป็นไรนะครับ อย่าไปเล่นเกินตัวแล้วกันให้เย็นๆก็โอเคเพราะว่าโอกาสการขยับขึ้นมาก็คงมีมากนะครับทุกคนก็เข้าใจอย่างนี้เพราะว่าช่วงนี้พฤติกรรมของคนซื้อทองนี่มันเปลี่ยนแปลงไปสมัยก่อนนี่ ผมว่าสื่อมวลชนก็รู้ว่าราคาทองขึ้นมาสูงๆนี่ต่อคิวมาขายทอง แต่ตอนนี้ภาพอย่างนั้นไม่มีแล้วนะครับตอนนี้กลับมีคนมาซื้อทองด้วยซ้ำพฤติกรรมมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ แล้วก็ทองคิดว่าคนที่เก็บไว้มันก็ ขายไปขายไปทุกวันก็ไม่ค่อยเหลือแล้วนะก็ไม่ค่อยมีทองจะขายแล้วนะครับ
อย่างสถานการณ์ตอนนี้ค่ะเราควรจะเก็บ ควรจะซื้อไว้ไปเก็งกำไรระยะยาว
ระยะยาวคงขึ้นแน่นอนนะครับระยะยาวนะครับแต่ระยะสั้นอาจจะต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ
เดิมมีการประเมินว่าอาจจะแตะ40,000ช่วงปลายปีค่ะจะมีโอกาสเห็นเร็วกว่านั้นไหมคะ
ตอนนั้นผมคิดว่า อาจจะ 40,000 อาจจะยากนิดหนึ่งแต่ตอนนี้รู้แล้วเหมือนกันไม่ยากแล้วนะครับอาจจะมีโอกาสแต่ 38,000 นี้ข้างๆมีโอกาสแน่นอนนะครับ